สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนสมัครนะคะ สมัครก่อนนะ อย่างแรกกดที่ตรงนะ แล้วก็เขียนชื่อ ไม่ใช่สิ ขออนุญาตนะ ผิดอีกแล้ว อันนี้ก็คือวันที่ อันนี้ชื่อ อันนี้รหัส แล้วก็อันนี้เพศนะคะ ใส่ตามที่คุณต้องการเลย ถ้าบางคนอ่านไม่ออกที่เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ใส่มั่วๆได้นะ เราจะใส่ชื่อ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือไม่ได้ มันไม่เหมาะสมกับ Roblox ลงโลกเพศชายและหญิงนะคะ จากนั้นกดตกลงไปเลยช่างบัญชีนะคะ จากนั้นให้ทุกคน